สวัสดีครับซันเดย์ บูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ร่วมเดือนได้ครับเกือบเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บูมเด็กเซียนครับ
ก็อยู่ที่เดิมนนทบุรีแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
ใช่ใช่ครับ แล้วมีน้องๆในค่ายอะครับ
ตอนนี้
ขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยพวกนี้ครับ
ตอนนี้เราอายุ
จะเข้า29แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณ58 59
มวยสไตล์
เข่าบูนะครับ
วัน นี้มาเจอคู่ปรับเก่านะตีใหญ่
ใช่ครับใช่
เคยเจอมาครั้งหนึ่งวันนั้นไปพลาดยังไง
ใช่ ก็ถอยเยอะครับเลยโดนเตะขาโดนเข้าจุด
จังหวะพอดีก็เลยแพ้นอกเข้าไปใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่
ตอนนั้นยุเตะอยู่ต่อยอยู่เวท 117นี้ต่อย120เลยเนาะ
117ครับ ใช่
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินอยู่มั้ง
ก็มาเกินก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายและล่าสุดต่อยใครไป
ใช่ครับ ครับ ต่อยกับเจ้าอินซีครับ
วันนั้นเป็นไง
เราเสมอครับ
เสมอไปเวทเท่าไหร่วันนั้น
120เหมือนกันครับ
120 เวทนี้เลย
ครับ
วันนี้คิดว่ามาล้างตาได้ไหม
ได้ครับ
เพราะวันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับว่าเตรียมตัวเตรียมใจมาพร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็4 โลนะครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ก็ลอยขึ้น
ร้อยแล้วเนาะคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับรางวัลนี้ เต็มที่แน่นอนครับ
เอาชัยชนะคืนนะ ขอให้โชคดีก่อนครับ